ในการปฏิเสธต่อรอง และอันนี้มีเครื่องมือป้องกันอยู่ในมือ คือไปซื้อไปหาไปอะไรอยู่ในมือ
อืม
พี่ความรู้ก็พูดแล้วว่าเอดส์ติดไงไม่ติดยังไงอะไรต่างๆครั้งเดียวก็ติดได้
ครับ
ใส่เข้าไปแวบเดียวเอาออกมาสวมถุงไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแวบเดียวก็ติดแล้วอะไรต่างๆรู้ให้ถูกต้องหมด เสร็จแล้วจะต้องสามารถประเมินความเสี่ยงนะครับก็มีหลายวิธีในการประเมินความเสี่ยง เราก็ทำแผ่นพับประเมินความเสี่ยงขึ้นมา
ครับ
ขูดขูดเสร็จมีสิบข้อก็เหมือนกับว่านิตยสารเคยทำว่าคุณเป็นคนโรแมนติกแค่ไหนตอบสิบข้ออะไร
อ่า
อา
ต่างๆแล้วก็ทำสไตล์เดียวกันให้น้องๆเออคราวนี้ทำเดือนละครั้ง
อ่า ทำให้เสร็จแล้วดูซิว่าเราเสี่ยงไหม
ถ้าเดือนนี้เอ๊ะไม่เสี่ยงเดือนหน้าขูดมาเอ้ยเดือนนี้ชักจะเสี่ยงแล้วเพราะต้องปรับปรับปรุงพฤติกรรมก็ใช้
เออจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงได้
ใช่เสี่ยงแล้ว
อันนี้ขอได้ที่ไหนครับเผื่อท่านผู้ชมอยาก
ก็
เอาไปให้ลูกตัวเองประเมินความเสี่ยง
เรากำลังแจกอยู่แล้วก็เราจะใส่ไปในเว็บไซต์เรา
หรือน้องๆอยากประเมินความเสี่ยงไหมครับ
ใส่ไปในเว็บไซต์ของเรานะครับ
ครับ
ชื่อป้องกันได้ ดอท คอม อันนี้คือเรื่องของการประเมินความเสี่ยง
อ่าหนึ่งต้องประเมินความเสี่ยงตัวเอง
ครับ
อย่างมีสติอย่างอย่างจริงใจตรงไปตรงมา
ครับ
นะฮะ
คราวนี้ประเด็นประเมินความเสี่ยงก็อย่างนี้ทำไมทุกคนที่บอกว่ารู้เรื่องเอดส์แล้วเนี่ยครับทำไมเขาไม่ป้องกันเขามีข้ออ้างในตัวคือคนเรานี่อยากจะหาข้ออ้างมาเสมอว่าอย่างนี้มันดีกว่าอย่างนี้มันมันกว่าอย่างนี้มันสบายกว่า ห้าอย่างที่เราพบว่าเยาวชนใช้บางทีผู้ใหญ่ก็ใช้นะครับ ไม่ต้องใส่ปลอกไม่ต้องป้องกันหนึ่งเขาเป็นเพื่อนนักเรียนเหมือนเรา
ครับ
ติด จริงๆแล้วก็ติด
อ๋อเขาเป็นนักเรียนเหมือนเราเราไม่เป็นเขาก็คงไม่เป็น
เออ เออนะนักเรียนเหมือนเราอันที่สองเขาไม่ใช่เด็กเที่ยว
อืม
อ่า
เขาเป็นเด็กเรียบร้อย
เออนะอันที่สามรู้จักมันตั้งนานแล้ว
ครับ
อันที่สี่คือเขาไม่ใช่เด็กขาย ไม่ขาย
อืม
ไม่ขายเพื่อนไม่มั่วไม่ขายนะอันที่ห้า เป็นแฟนหรือว่าบอกว่ารักแล้ว พอพูดคำว่ารักอาจจะเจอกันชั่วโมงเดียวพูดความรักนี่ไม่ต้องใส่ละ
เพราะเพราะเป็นแฟนกัน
ปลอดภัยขึ้นมาเลย
เออเพราะเป็นแฟนกันเพราะว่ารัก ห้าอย่างนี้มักจะถูกใช้อ้างในการไม่ป้องกันแล้วก็ไอ้ห้าอย่างนี้มันใช้ไม่ได้เรื่องสักทีเลยก็ติดนะเพราะอีกคนหนึ่งก็ติดอย่างที่เราเคยทำสปอตออกมานะ
อืม ครับ
ตอนนี้เราก็เลยทำสติ๊กเกอร์ติดติดห้องน้ำอย่าหยิบให้ดูจะไล่ติดที่ดูบางอันเนี่ยเราต้องทำบอกว่า ยิ่งรักยิ่งต้องป้องกัน นะยิ่งรักยิ่งต้องป้องกันเพราะใครอยู่ว่าพี่รักน้องพี่รักน้องไม่ต้องใส่ปลอกเนี่ยเราว่ายิ่งรักยิ่งต้องป้องกันก็ควรใช้ถุงยางทุกครั้งหรือว่า
ครับ
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้จะแฟนหรือไม่ใช่แฟนก็ต้องใช้คอนดอม
อืม
บางทีเราทั้งรู้แต่พอเข้าไปในห้องสองต่อสองบรรยากาศดีมีกลิ่นหอมไอ้ที่เรียนมาลืมหมดครับปล่อยไว้หน้าห้องหมดเลยการป้องกันมันต้องลึกซึ้งกว่าให้ท่องว่าเอดเอดเอด
อืม
นะต่อให้เอาโปสเตอร์ติดคำว่าเอดทั่วเมืองก็ไม่ได้เพราะว่าพฤติกรรมมันซับซ้อน
ครับ
ในใจคนเราจะมีข้ออ้างในการไม่ป้องกันเสมอสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่ก็เป็นอาวุธที่ทันสมัยอย่างยิ่งในการที่จะให้น้องๆเยาวชนหรือแม้ผู้ใหญ่ด้วยกันนี้สามารถ ป้องกันได้ก็คือว่ามีความรู้ถูกต้องประเมินความเสี่ยงตัวเองปฏิเสธต่อรองได้
ครับ
นะฮะแล้วก็ต้องมีอาวุธอยู่ในมือก็คือ ถุงยางอนามัยไม่ใช่สิ่งที่สกปรกทำจากยางพารา
อืม
เป็นเครื่องมือช่วยชีวิต นะวงกลมเหมือน life saver โยนไปในน้ำเลยคนตกน้ำอันนี้ครับ เครื่องมือช่วยชีวิตใครจะว่าอะไรเราว่านี่คือเครื่องมือช่วยชีวิตแล้วมันช่วยชีวิตคนไทยมันตั้งเจ็ดกว่าล้านคน
ครับ
อันนี้คือช่วยไม่ให้เป็นเอดส์ใช่ไหมไม่ให้ติดเชื้อ
ช่วยใช่ช่วยไม่ให้ติดช่วยมาแล้วพิสูจน์มาแล้วครับ
ใช่ อาจารย์จากประสบการณ์ที่อาจารย์ทำงานมาเนี่ย เหตุการณ์อะไรหรือเรื่องอะไรที่อาจารย์เคยรับฟังรับรู้มาแล้วรู้สึกช็อกที่สุด
มีที่กินใจมากที่สุด กินใจไม่อยู่สองเรื่องลายหนึ่งเนี่ยประทับใจประทับใจในแง่กินใจมากก็คือว่าผู้ชายกับผู้หญิงอยู่จังหวัดภาคเหนือผู้ชายขายผ้าผู้หญิงขายทองพ่อแม่ให้รักกันตั้งแต่เล็ก จบม หกปุ๊บก็ให้แต่งงานกันจะให้ดูแลบ้านกันเขาก็พากันมาตรวจ พามาตรวจเพราะว่าผู้หญิงตั้งท้องแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าติดเชื้อ ผู้ชายก็มาถึงผู้ชายเข้ามาคุยก่อนเขาก็มาถึงเขาก็ร้องไห้ผมถามว่าทำไมเขาบอกว่าผมไม่เคยมีอะไรกับใครเลยทำไมแฟนผมถึงติดเชื้อแล้วเนี่ยลูกนี่คงจะติดแน่ๆพดผมหมดเลย เราก็ขอน้องผู้หญิงมาคุยต่างหากน้องผู้หญิงก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็รู้กันว่าเป็นแฟนกันอะไรกันเนี่ยแต่บังเอิญมีมีมีอีกคนมาจีบเขาเขาเผลอไผไปดูหนังด้วยกันเย็นหนึ่งขากลับมาผู้ชายก็แวะข้างทาง แล้วก็ได้เสียกันบนมอเตอร์ไซค์ครั้งเดียวเคสที่สองยิ่งชัดใหญ่ไปเยี่ยมน้องนักเรียนนี่เป็นนักเรียนม.ปลายที่โรงพยาบาลเขากำลังจะเสียชีวิต แล้วเขาบอกว่านี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่อาจารย์มีเดียมหนูแล้วหนูฝากไปบอกคนทั้งประเทศให้หน่อยนะฝากบอกอะไรเขาบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่โทษเยาวชนหรอกโทษผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่ไม่ได้สอนเราพอเพราะฉะนั้นเนี่ยขอไปบอกผู้ใหญ่ว่าให้ลงทุนให้ทำอะไรเพื่อป้องกันหนูหนูเป็นอนาคตของชาติต้องมาตายนี่เพราะผู้ใหญ่ทำไม่เพียงพอให้กับหนู เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าหนึ่งเยาวชนต้องมองตัวเองว่าไม่ใช่ปัญหาแต่มองเป็นคนแก้ปัญหาแล้วไปสอนพวกเราด้วยกันเองให้ปลอดภัย ประการที่สองผู้ใหญ่จะต้องยอมรับความเป็นจริงสักทีถ้าสมมติประเทศชาติมีเยาวชนที่ติดเอดส์กันเยอะมันจะเหลืออะไรให้เป็นประเทศชาติแล้วก็ส่วนที่สามคือฝากความหวังไว้กับสื่อมวลชนสื่อมวลชนนี้จะเข้าถึงคนหกสิบห้าล้านคนได้อย่างดีที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดช่วยกันทำงานสักสามปีคิดว่าคงช่วยชีวิตคนแล้วก็ลดการติดเชื้อวันละสามสิบคนให้เหลือศูนย์คนให้ได้ครับ
ครับชัดเจนครับก็นี่คือสิ่งที่จะฝากไว้นะครับกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของสังคมไม่ว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเราก็คงพิสูจน์ไม่ได้แต่มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับสิ่งเหล่านี้และจะปรับปรุงมันอย่างไร
ครับ
ครับ
นะครับขอขอบคุณดรวีรสิทธิ์นะครับเป็นอย่างสูงครับสำหรับข้อมูลครับหวังว่าเจอกันคราวหน้าสถิติจะลดลงต่ำกว่านี้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับก่อนจากการคุณกิฟวัฒนะครับรออยู่กับเจาะใจช่วงปลูกจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมครับ
เจาะใจปลูกจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมโดยเฟเกลนกรุ๊ปจากในสตูดิโอเรามาสู่วิถีชีวิตของผู้สร้างกันครับ โลกต้องยอมรับทำใจกับการรีไซเคิลน้ำทิ้งมาทำเป็นน้ำดื่ม
คือการทำน้ำ รีไซเคิลมาใช้เป็นน้ำดื่ม ในสิงคโปร์เนี่ยเขาจะให้นักศึกษาหรือสื่อมวลชน ไปถ่ายทานกระบวนการทำน้ำรีไซเคิล ว่าการทำรีไซเคิลน้ำเนี่ยทำยังไง นั่นหมายถึงว่าคุณดื่มอย่างสบายใจได้ เทคโนโลยีมันทำได้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างท่อเนี่ยญี่ปุ่นนะฮะประมาณเจ็ดปี เขาจะเช็คค่าของท่อถ้าไม่ดีก็จะเปลี่ยนเลย
คุณเจมเองนะฮะในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการ
ครับ
เราสร้างน้ำยังไงของเรา
เราใช้ระบบ การผ่านกระบวนการดัดขยะไขมันแล้วก็การกรองนะครับ แต่ว่า เรารีไซเคิลมาใช้กับ landscape ทั้งหมด ในโครงการเรารีไซเคิลได้วันละ หกสิบ คิว
อือฮึ
ก็คือประหยัดน้ำไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ประหยัดเพราะเงิน เราทำยังไงถึงจะเก็บไว้ให้รุ่นหลานมากกว่า
ร่วมก้าวสู่อนาคต สู่วิถีแห่งผู้สร้าง Circle Living Prototype.
เจาะใจวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่พฤหัสบดีหน้าครับ สวัสดีครับ